เห็นชัดๆเห็นชัดเจนเลย สบายดี สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไวสิมา รีวิว รีวิวของเก่าเนาะที่ว่าเก่าอีหลีแล้วเนาะพี่น้องตั้งแต่ยังบ่ทันได้เกิดเนาะมา รีวิวของเก่า รีวิวอีกรอบ เพราะว่า ช่องของแม่น้องวีเพิ่น ถ่ายลงไปแล้วเนาะแต่ว่าช่องของบ่าวไวนี่ยังบ่ทันได้ถ่ายเนาะก็เลยสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อเนาะ เป็นของเก่านะสิเป็นหยังนั้นเราก็สิมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ว่ามีแบบใดแหน่แบบใดแหน่ มีลวดลายใดๆเนาะ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ของเก่าที่บ่าวไวเว้าเนาะ อันนี้แม่นเงินพี่น้อง แม่นเงินเก่ารุ่นเก่าๆเนาะบ่าวไวก็บ่รู้ดอกว่าเป็นเงิน เป็นเงินหยังบ่รู้คักเนาะบ่รู้ รู้แต่ว่าเป็นเงินเนาะพี่น้อง มีหลายลายมีหลายแบบเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง บ่เห็นลายเนาะ นี่เบิ่ง
บ่แม่นเงินบาทเงินกีบแต่เก่า
ที่แม่นเงินอาจจะเป็น เงินกีบ แล้วก็มีอาร์ตเนาะ
โอ้เป็น
อาร์ตปอง อาร์ตปองพี่น้อง แล้วก็มีอันนี้ก็เงินเนาะ รูปทรงก็
เงินเสียวซื่อ
พอระว่าเงินเสียว
เงินเสียวเงินลาด
คล้ายๆคือ มีเงินหยังก็บ่
เงินลาดเงินเสียว
เงินล้านเงินเสียวคล้ายๆคือเรือนะพี่น้องเบิ่ง มี ก็สิมีลวดลายอยู่เนาะแต่ว่าแบบว่า อันมันนั่นเก่าแรงเนาะมีอันนั้น จับ คือกันเบิดเนาะหรือว่ามีน้อยมีใหญ่บ่
ส่ำกันเบิด
ตัวตัวสีเขียวนี่บ่อยากคือกันได้บ่
น้อย
อะ สีเขียวๆนี่เออ มีหลายแบบพี่น้อง มารีวิวเงินให้เบิ่งเนาะ เป็นเงินเก่า เป็นแบบนี้เนาะ โอ้ยังบ่ทันเห็นคักนี่เด้พี่น้อง อืมเบิ่งใกล้ๆเนาะ อีกด้านก็สิเป็น ซีเมนต์ห่วงเขา นี่เด้พี่น้อง ว่าจะมารีวิวแบบเจ้าๆเห็นลวดลายเนาะ อ่า นี่ บูบับบูบับพี่น้อง ลายตาเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง แบบ ของเก่าเนาะก็มีหม้อพี่น้อง หม้อหนึ่งหรือว่าหม้อ หม้อทองหน่วยนี้ แม่นเคยได้หุงกินข้าวเนาะแม่เคยหุงให้กิน หุงข้าวก็คักนะเว้ย อยู่ก้นนี่สิบ่ไหม้แบบดำสีเหลืองห้อยหุงข้าว หน่วยนี้บ่หน่วยนี้เคยต้ม เป็นต้มหักไม้เนาะหน่วยนี้เคยใช้เพราะว่าไว้เคยใช้ แต่ว่าหม้อหน่วยนี้บ่เคยใช้เลยหน่วยนี้ มันสิบ่แม่นเหล็กเนาะ
ทอง
เป็นทองเนาะพี่น้อง แต่เป็นทองเหลือง เกิดมาก็เจ้าเห็นบ่เจ้าเกิดมาเจ้าเห็นโลดนี้ เก่าแฮงพี่น้อง
ตาตา
มีกา มีลายข้างในพี่น้องมีหู แต่ว่าหนาเนาะ ก้นก็สิหนา อ่าให้พี่น้องมาเบิ่งหม้อกับเงินเนาะ
ต้องกาไก่ไปแต่เฮิงแล้ว
รีวิวอีกเทื่อ ให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้บ่เห็นมีเลขเนาะ
บ่มีเงินเสียว
บ่มีเลขแต่เป็นแบบ คล้ายๆคือเรือ มีตัวน้อยตัวใหญ่ สิเป็นส่ำกันบ่หรือว่า ราคาก็สิส่ำกันมูลค่าก็แบบว่าสิส่ำกันบ่ หรือว่าเป็นแบบ
มันบ่จัก
แบบน้อยแบบใหญ่บ่หรือแนวใด เนาะพี่น้อง ว่า ก็สิเป็นห้าบาทสิบบาทก็สิเป็นแบบนี้เนาะเบิ่งทรงอันน้อยอันใหญ่แต่บ่มีเลขแต่มีแต่ขนาดเนาะ อันนี้แม่นอัด อัดนี่ก็เบิ่งได้เลยว่าเห็น เห็นภาษาเห็นหยังข้างในเนาะ มีภาษา อันนี้พี่น้องอัด ก็สิอ่านได้อยู่เนาะผู้ใดเรียน ภาษาก็สิเป็นภาษาหยังก็ เอาไว้ก็บ่รู้เนาะ อีกด้านหนึ่งสิเป็น แบบนี้ หม้อก็สิเป็น คล้ายๆคือว่าเป็นแม่พิมพ์ต่อหรือว่าเพิ่น เออเบิ่งสิแม่นหล่อเนาะพี่น้องต้มแล้วสิเทหล่อเนาะ แต่สมัยแต่กี้ มีหูหน่วยนี้ก็คล้ายคือกับหน่วยนี้ ตั้งแต่รุ่นใดรุ่นปู่รุ่นย่าเนาะ แต่ว่าแนวเก็บเมียนก็สิมีอีก
เป็นกระบังไม้ไผ่
เป็น เป็นกระบังไม้ไผ่ ก็สิเปลี่ยนมุมเบิ่งเนาะพี่น้องรู้สึกว่า สีเหลื่อมๆเป็นกระบอกไม้ไผ่เพิ่นเฮ็ด เกิดมาก็เห็นโลดพี่น้องเอ้ยกระบอกไม้ไผ่นี่นะ ตอนนี้บ่ไหวก็ ได้เศร้ากว่าปีแล้วเนาะก็ยัง กระบอกไม้ไผ่ก็ยังคือเก่า อันนี้อาร์ต แขนเขาเด็กน้อยอาร์ตเนี้ย มันแหว่งเองบ่พอ
โยมันเหียน
อืม
หลายปีหลายฉาก
เขียนไป ปากแหว่งเลย มีแต่ใยแมงมุม <laughs> สอดน้ำแล้วพี่น้อง สอดหลายปีเนาะ อันนี้แมนรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง
เรื่องเลยเก็บเมียนเด้อไปไว้ของเก่ามันพุ่นแหละ
โดย
เฮ็ดได้จะได้ไม่ก็เอา
นี่เลย อันนี้สั่นๆบ่คือหมูเนาะ บ่คือหมู หาให้พี่น้องเบิ่งเจ้าๆสั่นๆ คือฮักหังบ่แม่นฮัก สวยงาม บ่ฮักก็บ่แม่นเนาะ สวยงาม สิเรียกว่า สิเป็น สิเป็นแบบว่า แต่ละอันสิบ่เท่ากันเนาะก็แม่นว่าเป็นเงิน ก็เป็น พันหนึ่งสองพันสิเป็นแบบนี้เนาะ หรือว่าห้าพันเป็นแม่นใบกันเนาะ ของเก่าแต่ก่อนมีหลาย แต่ก็ เสียไปนำเนาะเพราะว่าญ้อนว่า เฮ็ดเรือนไปเลยแล้วก็ ม้างเรือนบางเทื่อก็อยู่ในเสาในหยังก็บ่เห็น เทื่อก็ตกลงเนาะตกเหี่ยเสียหายไป ตามดินเนาะก็บ่ได้ไปไสอยู่ตามดินเนาะพี่น้อง เป็นของเก่านี่ตกไปตามดิน ไปตามดินเลย เสียหายไปตามดิน เหี่ยไปนำเลย บางอันก็ มันก็สิเป็น สีเทาๆเขียวๆ หรือว่าเนื้อคนละเนื้อบ่หรือใด บางอันก็ขาวใส แต่ว่าตัวนี้ก็ขาวใสอยู่แต่ว่าอยากขึ้นสีเขียวคือกัน เพราะว่ามันหึงเนาะ เก็บไว้โดน อันนี้ก็ยังอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่อันเนาะพี่น้อง อันนี้คือใหญ่กว่าหมู่ คล้ายๆคือว่าเท ต้มแล้วเทเนาะเป็น ตัวละงานก็บ่ละเอียดมีแหว่ง หลายปี จักแต่สมัยใดเนาะบ่ฮู้ เอาไว้บ่ฮู้ มันสิบ่คือกันพี่น้องเอ้ย มี ตัวหนาตัวบาง บ่คือกัน ดี ตัวนี้สิหนาตัวนี้สิออกแบบงามตัวนี้บาง งาม เป็นแบบโกนกับโกนใหญ่เนาะ นี่แม่นอัด มีภาษาข้างในตัวนี้ ก็สิ พี่น้องก็สิอ่านได้อยู่เนาะ ถ้ารู้จักภาษาคล้ายๆคือภาษาจีน รูปหยังอันนี้ เป็นรูป เป็นรูปคน เบิ่งบ่อยากเห็นคักปานใดเนาะ ผู้นี้อยู่ต่ำจักถือหยัง ผู้นี้อยู่สูงเนาะ และมี เด้พี่น้องภาษาอังกฤษ อาจสิแม่นเนาะบ่ไว้ก็บ่รู้ เบิ่งให้เบิ่ง จ้อๆเลยอ่านวันใด เห็นบ่อยากคักปานใดพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมาได้เนาะ ขึ้นมาในนี้บ่ มืดคือเก่า <laughs> อ่านแล้วพี่น้อง มืดคือเก่า เปลี่ยนเงา เปลี่ยนมุมก่อนเพิ่น มุมก็มืดอยู่แล้วพี่น้อง อืม นี่เลย ฝา เฮ็ดจาก จากไม้ไผ่ แล้วก็เกียนแล้วก็เหลาใส่ สบายแบบนี้เนาะ แต่ก่อนบ่มีกล่องใส่ก็มื้อนี้ทันสมัยใช้กล่องพลาสติก มีกล่องให้ใช้เรียบร้อย คันไม้ก็แกะสลักเนาะแต่อันนี้แทบ เฮ็ดแบบบ้านๆเนาะง่ายๆ เห็นชัดๆเห็นชัดเจนเลย สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเบิดทุกคนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยเนาะเป็นเศรษฐีเงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ แล้วพี่น้องสบายดี